สื่อกุนขแมร์พยายามเคลมรอยสักไทยจากคู่ชกของทูนเทียรา ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าก่อนหน้านี้นายทอมมี่คิมนั้นเคยออกมาพูดว่าจะนำเอานักมวยกุนขแมร์ไปชกที่สหรัฐอเมริกาแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดก็กลายเป็นเรื่องจกตาแฟนกุนขแมร์ครับเมื่อในที่สุดนายทอมมี่คิมก็ไม่สามารถนำพาเอานักมวยกุนขแมร์ไปชกที่สหรัฐอเมริกาได้ก่อนหน้านี้เราเคยทราบกันว่ากุนขแมร์นั้นพยายามจะเข้าไปแทรกแซงที่สหรัฐอเมริกานะครับพยายามที่จะไปเอาตัวเองไปแอ้มแปะกับรายการมวยไทยที่สหรัฐแต่องค์กรและหน่วยงานที่สหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยหรือกีฬาแบบมวยไทยนั้นไม่ยอมรับครับเพราะเขามองว่ากุนขแมร์คือมวยเถื่อนที่ไม่มีองค์กรนานาชาติคอย support ก็เลยไม่สามารถเดินทางไปที่นั่นได้แต่นายทอมมี่คิมก็ไม่ลดละความพยายามนะครับอยากจะผลักดันเอาโนหนึ่งของตัวเองไปชกบนแผ่นดินสหรัฐอเมริกาให้จงได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่วันแชมเปี้ยนชิพไปจัดที่สหรัฐอเมริกาแล้วนะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้สิ่งนั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นแฟนกุนขแมร์ก็เรียกร้องสุดท้ายนายทอมมี่คิมก็เลยต้องพลิกลิ้นครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดหาเอานักมวยสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อเสียงมาชกในกัมพูชาเป็นคู่ชกกับทูนเทลาให้ดูแล้วสุดท้ายสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นครับนายทอมมี่คิมได้จัดหาเอานักมวยสัญชาติสหรัฐอเมริกาไปชกในรายการที่นายทอมมี่คิมกำลังจะจัดขึ้นซึ่งมีชื่อรายการว่ากุนขแมร์ X USA นะฮะและนายทอมมี่คิมก็ได้อ้างต่อไปอีกว่ารายการนี้ได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกาโดยเป็นรายการที่ขึ้นตรงกับองค์กรอย่าง WCK ซึ่ง WCK นั้นเคยมีองค์กร WCK มวยไทยนะฮะและนายทอมมี่คิมก็บอกว่านี่คือ WCK กุนขแมร์นั่นเองซึ่งรายการนี้จะชกกันวันที่ 28 มีนาคมหรือว่าช่วงค่ำคืนของวันนี้แหละครับคุณผู้ชมโดยจะจัดกันที่เมืองเสียมราชนะครับทางตอนใต้ของนครวัดนั่นเองโดยรายการนี้ครับได้รับการผลักดันอย่างเต็มตัวจากประธานโอลิมปิกของกัมพูชาอย่างนายวัดจำเริญซึ่งวัดจำเริญเคยลั่นวาจาเอาไว้ครับว่าจะผลักดันกุนขแมร์ให้เข้าสู่โอลิมปิกให้ได้ก่อนมวยไทยแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับประเด็นหลักก็คือคู่ชกของทูนเทียราซึ่งเขามีชื่อว่าแม็กเคิร์สครับเป็นนักมวยไทยชาวสหรัฐอเมริกาเจ้าตัวนั้นเรียนมวยไทยมาตั้งแต่เด็กๆเลยแหละครับและก็รักชอบในวัฒนธรรมของไทยเราเป็นอย่างมากมีครูมวยไทยซึ่งไปฝึกสอนอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นครูเป็นไอดอลของเขา เขาชกในรายการที่สหรัฐอเมริกาครับกวาดแชมป์มาอย่างมากมายสุดท้ายก็พยายามมาหาไฟชกในประเทศไทยเดินทางตามความฝันของตัวเองปัจจุบันนี้แม็กเคิร์สนั้นฝึกซ้อมอยู่ในสังกัดของภูเก็ตไฟท์คลับนะครับแล้วก็ ชกอยู่แถวแถวภูเก็ตแล้วฮะยังไม่ได้ขึ้นมาชกในรายการใหญ่ๆของประเทศไทยแต่เจ้าตัวนั้นก็เคยชกกับอดีตยอดมวยไทยมาแล้วเหมือนกันถึงแม้ว่าในไฟนั้นจะพ่ายแพ้ไปก็ตามและไฟมวยไฟนี้ครับนักมวยระดับโนหนึ่งของกุนขแมร์นั้นกำลังจะทำการชกหลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวอ้างนะครับในการหนีไฟชกกับธนันชัยศิษย์สองพี่น้องแฟนกุนขแมร์ก็ตั้งตารอแล้วครับอยากจะเห็นโนหนึ่งของตัวเองกลับมาชกอีกครั้งเอาตามตรงตามจริงนะครับคุณผู้ชมครับนักมวยอย่างแม็กเคิร์สนั้นไม่ได้เป็นนักมวยที่มีฝีไม้ลายมือเก่งกาจอะไรนักแม้แต่เวทีหลักๆในเมืองไทยเจ้าตัวก็ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นชกเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนักมวยที่ไม่ค่อยมีฝีไม้ลายมือครับแต่ชกในนามของมวยไทยยังไงเสียแอดก็เชียร์เขานะฮะแต่ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ก็คือมีสื่อของกัมพูชาซึ่งเป็นสื่อกุนขแมร์อย่าง25 Sport ครับได้ไปสัมภาษณ์แม็กเคิร์ดครับแล้วก็ถามเรื่องราวของเขาว่าเขาเป็นยังไงอย่างไรมาชกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วสุดท้ายสื่อก็ไปจี้ที่รอยสักที่แม็กเคิร์ดสักเอาไว้โดยแม็กเคิร์ดได้เล่าในคลิปนะครับว่ารอยสักนี้มันเป็นรอยสักที่เกิดขึ้นเนื่องจากเขาต้องการสักและซึมซับวัฒนธรรมไทยและมวยไทยในครั้งที่เขาเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกเมื่อ10 ปีที่แล้วในช่วงที่เขามีอายุ16 ปีแล้วสื่อกุนขแมร์ก็ถามไปนะครับว่ามีรอยสักอยู่ที่จุดไหนอย่างไรบ้างเจ้าตัวก็ชี้ให้ดูแล้วครับว่ามีที่แขนแล้วก็มีที่หลังโดยที่หลังของแม็กเคิร์ดนั้นนะครับสลักสักเอาไว้เป็นภาพขององค์พระพิฆเนศครับด้วยอักขระขอมไทยแล้วก็บอกชัดเจนนะครับว่าสักในประเทศไทยแต่สื่อกุนขแมร์ก็ไม่วายได้อ้างเคลมว่ารอยสักนี้อักขระที่เห็นนั้นเป็นภาษากัมพูชาและนี่คือศิลปะของกัมพูชาหลังจากนั้นครับแฟนๆกุนขแมร์ก็ต่างแตกตื่นนะฮะแล้วก็ออกมาพูดทั้งชื่นชมตัวสื่อเองที่พยายามประกาศกร้าวว่ารอยสักนี้เป็นของกัมพูชาศิลปะนี้คือศิลปะของกัมพูชาถึงแม้จะสักในประเทศไทยก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะอ่านอักขระเหล่านี้ไม่ออกนะครับและความรู้ก็เท่ากับหางอึ่งเท่านั้นเองเพราะอักขระขอมเหล่านี้ส่วนใหญ่สลักเป็นภาษาบาลีครับแล้วก็เป็นคำย่อหรือบทย่อบทสวดซึ่งเป็นเคล็ดของพระพุทธศาสนาอยู่นะฮะแต่แน่นอนว่าพอมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นครับแฟนๆกุนขแมร์ก็ไม่ลืมหูลืมตาแล้วครับชาวกัมพูชานั้นต่างก็ออกมาพิมพ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองในทิศทางที่เข้าข้างตัวเองว่าศิลปะนี้เป็นของพวกเขาบ้างละคนไทยขโมยของพวกเขาบ้างละคนไทยเอาอักษรของกัมพูชามาหากินบ้างละเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันบ้างนะว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างที่สื่อกุนขแมร์ได้ออกมาเคลมรอยสักของไทยของเราบนตัวนักมวยไทยของเราที่สักในประเทศไทยของเราว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่ารอยสักที่เห็นน่ะมันไม่ใช่พุทธศาสนานะพี่ชายมันเป็นศาสนาดั้งเดิมของเขมรของเราพี่ช่วยเปลี่ยนคำพูดในคลิปได้ไหม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเทียลากลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งดังนั้นมันถือเป็นเรื่องดีนี่แหละถึงจะเรียกว่าแมตช์กระชับมิตรที่แท้จริงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าว้าวมันช่างเป็นรอยสักเขมรของเราที่ดูดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นหนึ่งก็บอกเขาว่าหนึ่งเห็นสองก็บอกเขาว่าสองเขาจะได้รู้ชัดเจนว่านี่คือศิลปะของเขมรของเราและเขาจะได้ support ศิลปะเขมรของเรา หลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเขมรเคยมีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไรสิ่งนี้มันอยู่ในประเทศไทยต่างหากเล่าคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าขอบคุณแอดมินของ25 Sport มากๆนะที่ช่วยแนะนำชาวต่างชาติอเมริกันให้ได้รู้จักรอยสักเขมรของเรามิฉะนั้นน่ะพวกคนเหล่านี้เขาก็จะคิดว่าสิ่งนี้เป็นของไทยโบราณไทยโบราณอยู่ตลอดไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโชคดีนะที่ฝรั่งคนนี้เนี่ยมาถึงบ้านของเจ้าของอักษรเขมรโบราณแล้วและเขาได้รับทราบแล้วว่ารอยสักบนตัวเขาคืออักษรเขมรของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพาเขาไปดูปราสาทของเราสิไปดูปรางไปดูสิ่งที่จำหลักเอาไว้เขาจะได้เข้าใจชัดเจนว่าเนี่ยคืออักษรของเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชาวต่างชาติพวกนี้เนี่ยเหยียบย่างมาสู่ดินแดนของต้นกำเนิดดินแดนที่เป็นเจ้าของดั้งเดิมสิ่งนี้พวกมนุษย์ที่อพยพมาจากเมืองจีนน่ะแย่งชิงของเจ้าของดั้งเดิมไปเอาวรรณกรรมของเราไปเล่าแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่แท้จริงพวกบ้านเลขที่2ก็ยังคงทำตัวเป็นบ้านเลขที่2เหมือนเดิมนั่นแหละครับขอบคุณนะที่ช่วยอธิบายให้พวกฝรั่งได้เข้าใจแม้จะพูดได้ไม่มากแต่อย่างน้อยก็ได้แสดงออกมาว่าเราคือเจ้าของคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ายอดเยี่ยมอธิบายได้ดีให้เขารู้ว่ารอยสักนี้คือของเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกคนไทยนะมันก็ได้แต่สักอย่างเดียวเท่านั้นแหละมันไม่รู้ความหมายหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องโปรโมทศิลปะของกัมพูชาของเราสู่สายตาชาวโลกตอนที่คุณสัมภาษณ์เขาคุณควรจะอธิบายให้มันสมบูรณ์แบบไปเลยว่าทั้งหมดที่เขารู้มาไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรืออักขระตัวอักษรต่างๆมันคือของเขมรของเราอย่างสมบูรณ์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสาธุฉันขออวยพรให้เข็มขัดนี้อยู่ที่ทุนเทียลาและมันจะคือความสำเร็จของเขมรของเราความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าที่จริงแล้วในประเทศไทยพวกเขามีรอยสักของเขมรของเราอยู่แต่เขาก็ใช้อักขระของเขมรของเราใส่เข้าไปคนไทยเอาศิลปะของเขมรของเราไปประยุกต์แต่ตราบใดที่พวกเขายังคงใช้อักษรเขมรของเราก็ถือว่ารอยสักนั้นคือรอยสักของเขมรอยู่ดีสิ่งนี้ควรให้ความรู้เพิ่มเติมผู้เชี่ยวชาญในประเทศของเราที่เกี่ยวข้องกับรอยสักควรจะออกมาอธิบายเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่ารอยสักจะสักที่ประเทศอะไรมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ว่าชัดเจนที่สุดคือใช้อักษรของเขมรของเราหลักฐานมันมีอยู่ชัดเจนอยู่แล้วบนกำแพงของนครวัดเราควรอธิบายให้เขาเข้าใจเขาจะไปชกที่เมืองเสียมเรียบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นควรจะพาเขาไปดูอักษรที่กำแพงนครวัดไปชมบายนและเขาจะรู้ชาวต่างชาติจะเห็นและเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้คือของเขมรของเราอย่างแท้จริงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดีมากๆเลยที่คุณอธิบายเรื่องนี้ให้ฝรั่งฟังเขาจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเรียนมาจากประเทศไทยคือศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมของเขมรของเราเรื่องราววรรณกรรมต่างๆมันถูกเล่าขานให้คนเขมรของเราได้ฟังอยู่ตลอดเวลารวมถึงรอยสักของเขาก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมของเขมรของเราเช่นกันคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าจะสักที่ไหนก็เรื่องของเขาแต่สุดท้ายรอยสักนั้นมันก็คือรอยสักของเขมรอยู่ดีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะปิดกั้นไม่ให้ทั่วโลกรู้ว่าศิลปะที่พวกเขาใช้อยู่ในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็เอาไปจากเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพวกเสียมนี่มันช่างไม่รู้อะไรเลยจริงๆว่าตัวเองนั้นกำลังใช้ประโยชน์ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของบรรพบุรุษของเพื่อนบ้านเอาไปใช้คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่ารอยสักของเขมรของเราถูกพวก ASEAN ก๊อปปี้เอาไปถ้าอยากได้ของแท้ดั้งเดิมมันต้องในกัมพูชาเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขาจะได้ต่อสู้ในศิลปะการต่อสู้คุนขแมร์ของเราซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมทั้งศิลปะวัฒนธรรมและวิธีการต่อสู้ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาก็แค่เอาอักษรของเราไปใช้เท่านั้นพวกเขาใช้มันเพื่อหาเงินไม่ว่ารอยสักนี้จะมาจากที่ไหนมันก็คือศิลปะของเขมรของเราสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวอักษรที่ใช้มันคืออักษรเขมรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาความรู้สึกที่เขามีฉันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่เชื่อว่าสิ่งนี้คือของเขมรของเราเพราะเขาสักมันในประเทศไทยแต่ฉันอยากจะขอเตือนเขาหน่อยนะให้เขาระวังให้ดีเมื่อไหร่ที่แพ้ทุนเทลาเขาจะต้องกลืนน้ำลายของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกโจรขี้ก๊อปมันก็ยังเป็นโจรขี้ก๊อปอยู่วันยังค่ำถึงแม้พวกเขาจะสักได้แต่ไม่มีความสามารถที่จะอ่านมันได้ยังไงซะสิ่งนี้ก็คือวัฒนธรรมของชาติของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกประเทศไทยเนี่ยมันเอาเปรียบพวกเราทุกอย่างขอแค่สักเป็นแต่ไม่เข้าใจความหมายของสิ่งนี้เลยแม้แต่วรรคเดียวตอนเดียวอักษรที่ใช้ส่วนใหญ่บนตัวของนักสู้ต่างชาติคนนี้ก็เป็นอักษรของเขมรของเราเกือบทั้งหมดแต่กลับบอกคนอื่นว่าเป็นวัฒนธรรมของตัวเองฉันอยากรู้ว่าพวกนี้มันเข้าใจเรื่องของประวัติศาสตร์หรือเปล่าพวกนี้ชอบอวดตัวเองว่าแข็งแกร่งบอกว่าอักษรตัวนี้เป็นของพวกเขาทั้งที่มันเป็นอักษรของเขมรชัดๆคนพวกนี้น่าไม่อายเลยจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นไอ้หนุ่มคนนี้มันพูดว่ามันชกมาแค่17 ครั้งแม้จะมาหลอกแฟนๆเขมรของเราอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอก เขาคงคิดว่านักมวยชาติอื่นเนี่ยจะชกถี่ๆทุกสัปดาห์เหมือนนักมวยประเทศของเขาหรือยังไงแอดก็ไม่ทราบนะฮะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของรอยสักของนักมวยไทยชาวสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเป็นคู่ชกของทูนเทียลาที่จะชกกันในคืนวันนี้นะครับหลังจากที่โนหนึ่งห่างหายไปจากเวทีมวยเป็นระยะเวลานานแฟนๆกุนขแมร์ก็ตั้งตารอแล้วครับแต่พอเห็นรอยสักของนักมวยไทยก็ไม่วายที่จะพากันออกกระโดดมาเคลมแฟนๆมวยเคลมยังพอทำเนาเข้าใจได้นะฮะแต่นี่เป็นสื่อกุนขแมร์ชื่อดังยังกล้าจะออกมาเคลมออกสื่อได้ขนาดนี้นะครับโดยขณะที่แอดทำคลิปอยู่ตอนนี้มีคนชมคลิปนี้ไปแล้วถึง 1.3 ล้านครั้งมีการกดไลค์กดแชร์เกินกว่า 100,000 ครั้งและมีความคิดเห็นไปแล้วครึ่งพันครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ